Vlad and Niki.
คริสจ้าวันนี้เราจะมาทำ challenge กล่องกันนะจ๊ะ
เย้ ฮ่า
ไปเลยจ้า นี่ไงเราจะต้องทำให้พัดลมหยุดหมุนพอหยุดหมุนแล้วเราก็สามารถไปที่ห้องต่อไปได้
โอ เคฮะ
โอเคจ้ะเฮ้ย
มานี่แล้วกันนะ อ๋อ เย้เย้ได้แล้ว
อ๋อถ้าอย่างนั้นคานเข้าไปในท่อนี้เลยเร็วเข้าคริส คริสจ๊ะหนูจะต้องตามหากุญแจ
ได้เลยฮะ เฮ้ยมันจะกระจีอ่ะแต่ว่าไม่เห็นเจอกุญแจแล้ว หรือว่าอยู่ในเนี้ย
คริสอย่าเพิ่งยอมแพ้นะจ๊ะลองดูอีกครั้งหนึ่ง
โอเคฮะแม่ หายอะไรอยู่ข้างในอ่ะ อร่อยจังเลยฮะเยลลี่เนี่ย ว้าวกุญแจเจอแล้ว
คริสเร็วเข้าจ้า ใช่แล้วลูกทำได้คริสคริสจ้า แม่อยู่นี่ลูก <laughs> ดูสิไปที่กล่องต่อไปเลยจ้ะไปเร็วเข้าไปเร็ว
โอเคไปแล้วนะ สุดยอดไปเลยนะเนี่ยย่า
แต่ว่าอย่าเล่นเพลินนะต้องออกไปจากที่นี่ดูสิเราจะต้องเอาบล็อกเนี่ยออกไปจนกว่าจะเจอกุญแจนะ
เย้
โอ๊ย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 ลูกรักโดนหน้าหมดแล้ว
ผมเจอแล้วฮะ โอเคงั้นเปิดเลยแล้วกันนะ
ไปตามลูกศรเลยเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
เฮ้ยอะไรอ่ะ
หนูจะต้องเอาลูกบอลเนี่ยใส่ลงไปในถังนี้นะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมหากุญแจด้วยแหละ
โอเคฮะ
คริสเร็วเข้าเวลาจะหมดแล้วนะเร็ว
โธ่แม่อ่ะเล่นอยู่ได้รู้แล้วนะได้เวลาเร่ง speed เย้ได้แล้วได้แล้ว
ต้องแทงลูกโป่งให้แตกถึงจะได้กุญแจ
อ๋อกุญแจเหรอฮะได้เลย
เร็วเข้าลูกรักหนูมีเวลาแค่23 นาทีนะ
เจอแล้วฮะแม่เย้เย้เย้ โอ้
ด่านนี้เป็นด่านเลเซอร์หนูจะต้องทำตัวให้อ่อนเข้าไว้จะได้ไม่โดนเลเซอร์ยังไงล่ะ
ย โห ยากอะแต่ก็ลองดู เรียบร้อยขอกุญแจน่ะ
นี่จ้า
ขอบคุณนะแม่
ไม่เป็นไรจ้ะ เอาเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
ว้าวพื้นเป็นลาวาแม่
คริสดูสิลูก ลองใช้น้ำราดดู
โอ้ สุดยอดไปเลยนะฮะ แม่ฮะแม่ดูดิ นี่ผมเจอกุญแจแล้วฮะ
โอ้ยคริสมาแล้วเหรอดีจังเลยลูกมามามาเร็วเข้า
เอ้ามันไม่ตอบสนองเลยแล้วต้องทำไงอะเนี่ยลองกดปุ่มดูดิโอ้ต้องต่อ power เหรอ
โอ้คริสดูข้างหลังหนูสิ
อ๋อรู้แล้ว เราจะต้องต่อเจ้านี้แล้วก็ต่อเจ้านี่ โอเคฮะเรียบร้อย
ว้าวคริสมาแล้วเหรอจ้าดีจังเลยสำเร็จแล้วนะเย้ <laughs> ลองใช้จินตนาการและความสามารถของเพื่อนๆดูนะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 48 49 50ยินดีต้อนรับสู่ร้านให้เช่ารถ รถให้เช่าครับมีรถให้เช่ารถให้เช่าครับมีรถให้เช่า
โอ้ ผมอยากได้รถคันใหม่ โอ้ว้าว
ยินดีต้อนรับสู่ร้านให้เช่ารถ
สวัสดีครับผมต้องการเช่ารถ
โอเคผมหาให้เอง เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ ผมมีสีขาวสีแดงสีน้ำเงินสีเหลือง อยากได้คันไหนครับ
ผมอยากได้คันสีขาวครับ
โอเคครับผมไปหยิบกุญแจก่อนวู้ฮู้เจ๋ง
เยี่ยม
Bye bye
โอ้ ผมอยากได้คันใหม่
อ้าวเกิดอะไรขึ้น
รถของผมพังแล้ว
ขอโทษนะครับเลือกคันอื่นได้เลย
ผมอยากได้สีเหลือง
โอเคผมไปหยิบกุญแจก่อนนะ วู้ฮู้ เจ๋ง
เปิดประตู โอ้ อีกแล้วเหรอ ปี๊บปี๊บ
ฮะเกิดอะไรขึ้นครับ
รถของผมพังแล้ว
โอเคครับ บูกติเหรอเลือกได้ดีครับ อ้าวรถของผมไปไหนแล้ว รถทุกคันพังหมดเลย ปิดกิจการแล้ว เปิดร้านใหม่ดีกว่า Car Wash เย้
บาย
บาย